น้ำไม่กินน้ำของเมื่อวาน
โอเคโอเคอันนี้สุดยอดนะครับนี่ครับวันนี้ก็มาเจ๊กุ้งนะครับบรรยากาศในเรือครับผม <coughs> วันนี้เจ๊กุ้งจะมาสาธิตอะไรครับผม
สาธิตการนั่งขี้ค่ะ
สาธิตการนั่ง <laughs> เวลาปวดท้องในเรือเดี๋ยวไปดูนะผมว่าเวลาปวดท้องในเรือจะทำไงครับผมห้องน้ำอยู่ไหนไปดูครับผม นี่เพื่อน ไปดู
ค่อยๆลงนะคะ
โอ้ย
เอฟเซนค่ะ
นี่นะครับเวลาเราอยู่ในเรือเวลาจะนั่งเกียทำไงมาดูกันครับผมดูกัน
กระโปรงนะคะรวบขึ้นมาค่ะ
กระโปรงรวบขึ้นนะกระโปรงรวบขึ้นครับผม
ดึงกางเกงลงค่ะนั่งเลยค่ะ
หนึ่งเกงลงแล้วก็นั่งนะครับ <coughs> แล้วก็ฟังเพลงฟังอะไรไหม
ก็ชิวๆได้ใครดูดบุหรี่ก็ดูดไปใครฟังเพลงก็ฟังไป
โอเคอันนี้เวลาอันนี้คือเป็นการเวลาเราปวดท้องในเรือนะผม
ใช่ค่ะ
แล้วกลัวปลาฉลามมาไหม
ท้ายเรือสูงไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะเวลาจะล้างก้นนะคะค่อยๆค่ะ คานไปค่ะ
ค่อยๆคานค่อยๆคานไปไหนนะค่อยๆคานมาครับ
คานไปหาที่ต่ำๆ
อ๋อคานไปห้าเหลี่ยมต่ำนะครับคานไปหาเหลี่ยมต่ำ
คานไปหาที่ต่ำๆค่ะ
อ๋ออันนี้เวลา เราจะล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เนี่ยตรงตะวัดน้ำถึงเนี่ยค่ะ
อ๋อมันถึงนะ อ๋ออันนี้เป็นเสร็จขั้นตอนพิธีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคนะ
ความสนุกกับห้องน้ำหมื่นไร่ของเรา
นี่สุดยอดครับผมใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากติดตามแม่กุ้งด้วยนะครับผมฝากติดตามเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปลงบ่อยๆนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ